มาแล้วพี่
อืม โอเคครับ
ลงกลางไปเลย
อืม
อย่าอือนานพี่ลงกลางไปพี่
เขาก็ลงกลางแล้วพี่
อืมใช่เขาก็ลงครับ
กลางกลาง ใช่เขาตัวเขาสองตัวพี่แต่เรา ตัวแต่เราไม่มีปืนไปแล้วหนึ่ง เอาหน่อยไม่ปืนเอาเอาเอาใช้ปืนไม่ขึ้นมือวะเนี่ย
ล้ม
เขาไล่พี่ตีแล้วไปข้างล่างอะ
ปืนไม่ขึ้นมือ
มอนรอแป๊บ
เรียบร้อยหนึ่งดอก เรียบร้อยหนึ่งดอกเอามอสล้มเหรอ
อืม
ใช่พี่
ชุบเพื่อนพี่แต่ผมต้อง
ได้ปืนนะ
ผมต้องสังหารเขาก่อน
ชุบแล้วชุบ
ขอบคุณครับพี่
ผมต้องสังหารเขาก่อน สังหารหมู่
Trap deployed.
อันนี้เขาล้มอยู่ข้างบน ไม่ใช่
Hacker incoming.
แอคเจอ อยู่นะโจ้ยังอยู่แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะอยู่ อยู่สองตัว โอ้ยแม่ง
จะล่วง
พี่ตีเอาเลือดให้ผมพี่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีแล้วมีแล้วโอเคขอบคุณครับ เราต้องหาล็อกฮอมารอเลย
เพื่อนเขาอยู่ข้างบน
เราต้องหา เราต้องหาล็อกฮอพี่เดี๋ยวเขารถเบิกเบิกรถผี
มาตรงมาตรงบันไดพี่ตีตัวหนึ่ง
บอดเลยดิ
Hacker incoming.
ไปแล้ว อยู่ข้างบน
ไม่อะไรกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวคนเดียวหมดนะ หมดไหมหมดไหม
โอ้ สามคนยิง
โจตายเลยพี่หมดแล้วหมดแล้ว
Chip terminal.
บินมาบินมา
นั่นน่ะสิ
เอาบินมานะ
เอาปืนละลาย
หรือละลายซับ
เขาอ้อมพี่เขาอ้อม
ไปเลยไปเลยเข้าไปอีกลูกหนึ่งเลยนั่นนะ
Hacker incoming.
ปาระเบิดไปปาระเบิดไป
Trap deployed.
แฮกแล้วนะ
โดนนั่นเหรอพี่
อยู่ข้างล่างสามอยู่ข้างล่างสามคน
เฮ้ยยังยังเหลืออยู่นะพี่อยู่ตรงหัว
Enemy down. Guarding this spot.
เข้าเลยเข้าเลยเข้าตามแอร์สไตล์เลย
เฮ้ยไอตัว ตัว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 ที่ล้ม ตัวที่ล้มหน้าหมาตัวเดียว
ล้มสอง
เอาลีม
The airdrop is coming.
ลีมกับตาโอน
หมดแล้วมั้ง
เอาแล้ว
Airdrop has been delivered.
เล่นแจ็ค เอาหลบอยู่หลังหินนี่ระวังวงบีบวงบีบ
อืม
ไอ้ชิติหิน
ถอยมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา
ไม่ตาย ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ
อยู่ข้างล่างใต้สะ
Hacker incoming.
เล่นไฟพี่
Trap deployed.
เล่นไฟไฟนู่นละ นะ
แฮกแล้วนะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างใต้สะพาน
อยู่ใต้ใต้พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เล่นผมผมไม่ได้เล่นปืนประชิดเหมือนพวกพี่นะครับ
ผมติดผมติดไว้
Enemy down. Enemy eliminated.
ผมสาดรัดเข้ามา
ติดเออแล้วทะลุเข้ามายังไงวะ
เสียงปืนจากโกดังคู่
ทะลุเข้ามาอย่างงี้
ได้ผมทะลุเข้ามาเอาจะอ้อม
เฮ้ยข้างหลังมีข้างหลังมีตัวหนึ่ง
อยู่ข้างบนน่ะ
Trap deployed.
อยู่ตัวขอนไม้เนี่ยพี่
นอนหมอบอยู่คน
คุณดินคุณดิน
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
ไม่ไม่เอาตัวแค่ตรงนี้ก็พอพี่
อ๋อนะพี่อยู่ตรงกลางเนี่ย
เข้าไปอยู่ตรงกลางแล้วเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออยู่หน้าผมตัวนึงพี่โอ้ถ้ามีสไลด์นะแหลมเลยอะหัวเนียนๆเลยแต่ไม่มี
โดน
พี่เอ็ดอะ
ตรงไหนตรงไหน mark
สไลด์
พี่แอ๊กไงพี่
ดิ
ไม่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 พี่เขาไม่
อ้าวเห็นเห็น
เขายิงอาร์
เห็นหรอกเพราะเขาอยู่หลังบ้าน
พี จี มา
บองมาเฉย
เขาอยู่หลังบ้าน
นี่พี่อยู่นี่ โล
เขาเขาเข้ามาหาผมแล้ว
ตีเองมาอ๋อวงอยู่กับตีไปพี่
เขาวิ่งกลับแล้ว
อื้อหือยิงมาเฉียดขอบ
นี่แหละโอ้โหถ้าผมมีสไลด์นะผมส่องหัวแตกเลยเนี่ย นี่เขาเขานั่งนิ่งมากเลยอะ
Hacker incoming.
ใช่แฮกให้ก่อน
เนี่ยมอสมอสมายิงนี่มอสเดินมานี่เดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่มีสไนอยู่
นี่เดินมานี่ นี่เดินมาตรงผมนี่แม่งนั่งกันเป็นบอยแบนด์เลยอะ โอ้โหถ้าหันไปนี่เรียบร้อย
อ๋อ
นี่นี่นี่พี่พี่หายพี่นี่นี่นี่มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่ตรงข้างกำแพงพี่เห็นป่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นนะเห็นนะ
เห็นเนี่ย
เออ
ล้มหนึ่ง ปาปาโบซ่า
ล้มดิพี่ดูมันนั่งดิ เออเขาส่องอะไรมาแล้วพี่
Chip terminal is almost ready.
แม่ง
เอาอีกเหี้ยคุยก็โขบโดน
ระเบิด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 
อ๋อนี่นี่อยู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 ่นี่
บ้องบ้องบ้องอยู่บ้านกระจกบ้องอยู่บ้านกระจกเขาถือบ้องสองอันเหรอวะ
Hacker incoming.
มาแฮกละ
ใช่น่าจะใช่พี่น่าจะใช่
อัดตัวเองแล้วนั่นน่ะ
Zone is collapsing.
ตัวตลกอยู่หน้าผม
Trap deployed.
ไว้
ไปนู่นไปไปฝั่งไอ้สกีทาว
ผมว่าเขาอาจจะดักโหลดเหมือนกันก็ได้เออขึ้นเขานู้นไปก่อนก็ได้พี่ก๊อฟ
Trap deployed.
อืม
เขาข้างบนน่ะอย่าอย่าอย่าขึ้นไปตรงๆนะพี่รอสเกลมอสก่อนรอรอเพื่อนพี่ก๊อฟ
หายแล้วนะหายแล้วนะมีคนเก็บแล้ว
ไม่มีคนซ้อน mark ทิ้งไว้ mark ทิ้งไว้มองเห็นนะพี่ก๊อฟ
อยู่นี่หมดแล้ว
ไม่มีพี่ข้างบน
อยู่นี่กันหมดแล้วที่โจ
Chip terminal is almost ready.
หลบอยู่ข้างหลังหินนั่นน่ะ
อื้อหือเบอร์เกินแล้วพอแล้ว
ตรงไหนพี่
ลบอีกตัวนึงได้ไหมพี่ตอบยิงเอาอีกตัวนึงได้ไหม
นู้นเลยครับ
กี่ตีพี่โจอ่ะ
อืมใช่
The safe zone is collapsing.
ใช่ป่ะ ไม่ออก
ไม่จะจะเข้าหรือเปล่าพี่จะเข้าหรือจะเข้าหรือไม่เข้า
ไม่อะ
เข้าไม่เข้าเราอยู่แถวนี้นะ
แล้วแต่
เขาอยู่นั้นเต็มที่เลย
ผมนี่
มอสเล่นบนโดม
อย่าอย่าเพิ่งลง
ไหนวะ แมวไม่เห็นจริงเหรอพี่อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
เฮ้ยพี่เขาเขามาลง
โดดลงโดดลงมอสเอาตัวแหลมก่อนมอสตัวแหลมข้างล่างตัวหนึ่ง
โดดโดดลงน้ำเลยนะมีลงน้ำสองตัวสามตัว
ลอยมาคอไว้
เอาเลยไหมพี่ผมล็อกเลยนะ
ไป
อืม
ล็อกไหม
อืม
เออล็อกล็อกทีนี้ไม่ต้องเล่นเลยนะพี่นอกวง
อ๋ออันนี้พูดถึงอันนั้นใช่ไหมเนี่ย
โดดอะ ใช่ผมล็อกเลยไหม
เพื่อนเขาต้องมาเก็บ
Hacker incoming.
อ้าวค้างว่ะพี่ของผมอ่ะ
Airdrop has been delivered.
จะแม่งยิงเว้ยแม่งยิงแม่งยิง
ไปไปนู่นมอสเดี๋ยวขับเรือตามมานะ
ใช่ใช่ใช่
แม่งขับรถไปแล้วพี่
Trap deployed.
ขับรถไปไหน
โอ้ยพีเอ็ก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 
อยู่ตรงไหน
อยู่หน้าอยู่ใต้ตรงผมเนี่ย
โหล็อกเป้ายังยิงมาถึงอีกเหรอวะ
เห็นไม่โดนแถบผมอยู่
ยิงมาจากไหนวะล็อกเป้าเนี่ย
สองตัว
นี่ก็ล็อกไกลเกิน
เจ๊ก็ใช่จริงด้วย
นั่นแสดงว่าตี้ที่อยู่ทีสามนี่คนละตี้กันเลยเนี่ย
อ๋อเหลือตากลม
น่าจะรู้
ได้ดูเขา
นู่นมีตัวมีตัว กำลังเก็บอยู่ตากลม
ลง
ไม่จะโดนยิง
Hacker incoming.
ลงลง
Trap deployed. Airdrop has been delivered.
แล้วแฮกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนสเกลลงพื้นมอส
Enemy eliminated.
เอาไม่ใช่เว้ย
พี่สเกลสเกลลงพื้นสเกลลงพื้นเลย
ตัวคล้ายๆกัน
เราไปแม่งเฮ้ยมีรถขับมาพี่มีรถขับมาตรงผม
นู่นมีรถไปมีรถมา รถมาหาไฮอ่ะ
ไม่น่าเลยพี่ไฮหรอกผมว่า
นี่ตากลมนะ
เจ็บเจ็บ เจ็บ ขับตามไปเลยขับตามไปเลยมอสขับตามไปเลย
เขาน่าจะล่อไปหาเพื่อนเขาอะ
ขับตามไปเลย
<laughs> อันแน่
นั่นไงมอไซค์
น่าจะล่อไปหาเพื่อนเขานะระวัง
มอส
ไม่นอยปอนน็อกไปแล้ว
มอสยิง
<laughs> สี่คัน
รอผมด้วย
อะไรรถผม
ยิงเลยไล่ยิงไปเลย
รถผมแรงรถผมแรงรถผมแรงปาดได้
ไม่แล้วนั่นน่ะ
ปาดได้ปาดได้
ลงแล้ว
ปาดได้ปาดได้
โอ้โหเสย โอ้โห
กลับมาชนเลย
ได้ปาดได้อยู่
Airdrop.